อ๋อ นี่มันถึงเวลาแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย รู้สึกไม่อยากทำงานเลยอ่ะ ช่วงนี้ก็โควิดด้วย ตังค์ซื้อแมสยังไม่มีเลยอ่ะ เฮ้ย แต่ยังไงก็ต้องไปทำงานแหละนะ คงไม่มีใครไปป้วนเปี้ยนแถวนั้นเยอะหรอกสุสานเนี่ย จริงไหม เออ ตรงนี้มันก็ไม่ไม่ใกล้เคียง มันก็ใกล้ๆแหละ เอะแต่ว่าวิ่งเล่นแถวนี้ก่อนก็ได้ละมั้ง คงไม่ต้องรีบไปสุสานขนาดนั้นหรอก เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลานะ หรือว่าผมจะไม่ไปเลยดี เฮ้ย เอาจริงๆนะ จะเฝ้าทำไมในเมื่อ มันไม่มีคนเข้าสุสานอยู่แล้วอ่ะ เอ๊ะ หรือว่ามีคนเข้านะ เขาจะเข้าไปทำอะไรกันนะ ล่าท้าผีอะไรเงี้ยเหรอ เอ๊ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าผมคนนึงแหละที่ตอนนี้ไม่เข้า เอ๊ะ เมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆ ผมต้องคิดเองแน่เลยอะ ช่วงนี้นอนดึกด้วยสิ เอ้ย ตาผ้ามัว เฮ้ย นั่นใคร นายคือใคร เฮ้ย นอตัน อื้อหือดีดไม่โดน โอ้โอ้ยโอ้ยสตัน เจ็บนะเนี่ย เฮ้ย นี่นาย อื้อหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้ำหอม น้ำหอมเหรอ ฮะ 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 โอ้ย อือหือ นี่ เจ็บนะเว้ย นี่เธอคิดว่าเธอเป็นใครกันฮะ บังอาจมากเลยนะ ฉันน่ะนักไวโอลินมือหนึ่งของประเทศ บังอาจทำอย่างนี้ฉันได้ไง อืม ต้องเจอเส้น นี่เป็นไงล่ะ รู้ไหมว่าเจ็บวะล่ะหึ อย่าอย่าดูฉัน โอ๊ย อืม นอตัน นี่นาย นิสัยเสีย คนใช้ความรุนแรงไอ้คนใช้ความรุนแรง ฮะ อะไร มาทำไมทางนี้ เดี๋ยวอย่ามีเรื่องเหรอฮะ เอาไหมล่ะ ฮะ นายอยากได้อยากโดนใช่ไหม มาดิ อือมันไม่โดน มันไม่โดนนี่ไงประเด็น เฮ้ย น้ำหอมก็ได้ ใครก็ได้จังหวะนี้ อืม เฮ้ย อืม ได้แล้วหนึ่งแผล อ้าว มันย้อนน้ำหอม โถ่เอ้ย มานี่นะ เฮ้ย เฮ้ย ออกมา แน่จริงก็ออกมาดิ โอ้โห อะไรอ่ะ ไม่กล้าออกมาก็บอกมาเถอะ เฮ้ยชึบ อือหือ ได้แล้วหนึ่งแผล กว่าจะได้นี่มันช่างยากเย็นแสนเข็ญอะไรขนาดนี้กันนะ เอ้ย ว่าแต่อยู่ไหนเนี่ย นั่นวิ่งไปนู่นแล้วน่ะ เฮ้ย ฉันเหนื่อยนะรู้ไหมเนี่ย วิ่งไปถึงนู่น ต้องง้าง ต้องง้าง อืม นี่ น้ำหอม โดโนตโดโนตตัวโนตโดโนตคืออะไรวะ เฮ้ย ตัวโน้ตปริศนา ลอยไป ไป ไป ลอยไป มันไม่โดน มันหลบเก่ง อืม เล็งและดีด สวย เห็นไหมล่ะ ฮะ คิดว่าหนีได้อย่างนั้นเหรอไม่มีทาง นั่งเก้าอี้ตัวนั้นหรือว่าตัวนี้ดีตัวนี้ก็ได้ไหนๆก็หลุดเข้ามาในซอกนี้ละ อย่าดิ้นแรงสิเว้ยมันเดินซิกแซกนั่งลงไป เอ่อคุณน้ำหอมว่าแต่เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะผมยังไม่ได้อยากมีคนเฝ้าสุสานเยอะนะผมขี้เกียจไปเฝ้าสุสานถ้าคุณบินแล้วคุณตายขึ้นมาแล้วผมจะทำยังไงอะ ไม่ได้นะผมขี้เกียจฝังศพคุณด้วยอะคุณน้ำหอม เดียนยังไม่ตายค่ะแค่กลับคฤหาสน์คิดอะไรมาก เออผมขอโทษทีฮะคือคิดมากไปนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยต้องซิกแซกซิกแซกซิกแซก อ้าวเออเอาเอาเอาโดนตัดซีน นี่คุณคุณผู้ชายใส่หมวกผมยาวอย่าอย่าทำผู้หญิงสิฮะ เอองั้นผมผมฮิวนอตันก่อนก็ได้ตันตันมาเดี๋ยวผมฮิวให้ อ้าวห้วยนี่นายไม่รู้จักเขาจริงเหรอเขาคือนักมวยเรียบลิ้นผัด เออเดี๋ยวผมค่อยมาฟังแล้วกันนะคุณนอตัน เออเออแอบส่งเออผมมาแล้วเอ้ยอย่าตีผมนะคุณนอตันโดนหิ้วไปแล้วอ่ะโถ งั้นผมถอนอวยพร กับอะไรดีอวยพรกับ ไอ้กวางเรนเดียร์ตัวนี้แล้วกันนะ กวางเรนเดียร์ช่วยด้วยขอให้พวกเขารอดผมมาแล้ว เออคุณคุณผู้ชายใส่หมวกฮะ ปล่อยผู้หญิงนะ นี่นี่คือคำสั่งผมนะเนี่ย เออนอตันไปเร็ว อ้าวเว้ยเขาชื่ออันโตนิโอโว้ย เออขอขอโทษที เออให้ผมช่วยเขาเถอะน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 ะโอ้ยอย่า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 โอ้เจ็บนะ ไปเร็วคุณน้ำหอม ไปเร็ว เฮ้ยรอดแล้วใช่ไหมอย่าอย่าทำเขาอย่าทำผู้หญิงเอ้ย เอาไงดีแล้วเนี่ยจะช่วยยังไงอะ ฉันบอกให้ฉันบอกให้ฉันพร้อมมากฉันพร้อมช่วยเหลือทุกคนบอกเลยเออน้ำหอม นี่ นายเป็นเด็กใหม่หรือเปล่าเออผมก็ไม่ใหม่นะแค่คน คนภาคเขาไม่ค่อยเล่นผมเฉยๆอะ เออฉันว่าหน้าตานายนี่ก็น่ารักดีนะเนี่ย อืมผมไปดีกว่าผมว่าเขาน่ากลัวนะเนี่ย ผมน่ารักตรงไหนหน้าซีดจะตายอะตอนเนี้ย เฮ้ยก็เพราะนอนดึกแหละนะ นอนดึกก็ต้องหน้าซีดแบบนี้แล้วนะจริงมา เปิดกล่องดีกว่าใช้ไอเทมหมดแล้วจริงๆอ่ะ จี เอ็ม ให้ผมมาแค่สองอันเองนะแล้วสองอันเนี่ย ใช้ได้แค่อันเดียวเองอันแรกคือแบบว่า ผมขุดเฉยๆแล้วไม่มีใครแล้วผมก็ไม่ได้ช่วยอุ้ย เป็นจุดคือเรื่องแล้วถอนนะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ โอเคเอ้ายังไม่จบอีกเหรอเนี่ยถอนเนี่ยหมด หมดสิ เมื่อไหร่จะหมดอ่ะ อ้าวโนตันนายเปิดประตูนั่นเหรอแต่ฉันไม่อยู่ด้วยหรอกนะฉันจะเอาไม้เท้านักมายากลเนี่ยไปขุดดินเพราะว่าพวกหมดแล้วต้องใช้อันนี้ไปขุดดินแล้วล่ะ เฮ้ย เสียใจจังมันจะขุดได้ไหมเนี่ยอันเล็กเกิน เฮ้ยนี่มันมีคนเปิดกล่อง ไหน มันอยู่ไหนฮะ มันมันมี perk หูขึ้น perk หูมันขึ้น มันอยู่ไหน อืม ต้องมีคนอยู่แถวนี้สิ แต่ว่าไปไอเด็กนั่นมันก็น่ารักดีนะเนี่ย เออรู้ชิว รู้สึกเหมือนว่ามีใครพูดถึงหรือเปล่าอะ พี่นอตันเอาเอาวิ่งไปไหนอะวิ่งหนีผมทำไม เดี๋ยวผมเปิดต่อให้ อืมพี่นอตันฮะ ไปไหนนั่นน่ะ อ๋อไปถอนสาบเหมือนผมเลย หืม ผมอยากจะบอกว่าไวโอลินเขาเสียงเพี้ยนมากเลย แต่ว่ากลัวทำร้ายจิตใจจังเลยอะ งั้นเขาเป็นนักไวโอลินที่ดีแล้วกัน เดี๋ยวผมฮิวให้นะพี่นอตันไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้ เดี๋ยวผมจัดการเอง อืม น้องบอดอย่างนั้นน่ะเหรอ ได้สิ ฉันไม่กลัวหรอก ถึงว่า แม่สีจะด่าฉันแล้วก็มูลี่ฉันก็ตาม แต่ว่า ก็ได้นะ น้องบอดนั่นเธอจะไปไหนของเธอนะฮะ ตาแดงๆวิ่งเข้ามาแล้วแล้วก็ ตบเข้าไป เรียบร้อย อืมบายนั่งเก้าอี้กันเถอะนะ เออ น้องบอดโดนแล้ว พี่นอตันเราทำยังไงดีอะเราต้องไปช่วยเขาไหม คุณไปก่อนเนาะ เออ ไปดีไหมอะพี่นอตัน พี่นอตันคิดว่าไงอ่ะห้วยก็ไปดิ เออ พี่นอตันไปจริงเหรอ เอาเอาวิ่งวิ่งไปรอผมเลยผมไปก็ได้ เออ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆเนอะ จริงไหม บ๊ายบาย